ครับการแสดงชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นการฟ้อนรำเป่าแคนอีสานพื้นบ้านนะครับ ตำนานลูกทหารขนานแท้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้
เริ่มจับเวลาครับเริ่มจับเวลา
เชิญครับ อันนี้เป็นการเป่าแคนนะครับ ตำนานอีสานภาคพื้นอีสานบ้านเฮานะครับ อีสานดั้งเดิม คนรุ่นสมัยนี้ก็เห็นนะครับอันแบบนี้นะครับคนรุ่นสมัยนี้ แต่ว่าผู้เป็นยั่งอยู่กะ เป็นสมวนคืนพ่อแซวขึ้นกันนะครับ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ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  สมัยสมัยนี้เพิ่นสิว่าบ่มวนนะครับ ไว้สรุ่นสมัยนี้ บ่ถือใจเลย คนต่อแค้นค่ะนี่แหละครับ ช่ำตำนานมุกดาหารนะครับแต่ก่อนนะครับ เพิ่นได้ช่ำมากนะครับ คือพญาแง่งนะครับท้องผานะครับ บ้านคำเม็กหมู่หกตำบลขมห้วนนะครับพญาแง่ง อันนี้ผมมีดนตรีสากลแทรกนะครับเป็นตำนานภาคพื้นอีสานเฮาอีหลีอีหลอนะครับ ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับขอบกราบขอบคุณหลายๆนะครับ บัดนี้ มารับชมรับฟังในชุดที่สองนะครับ เป็นการละเล่นที่งานของเย้านะครับ เป็นเผ่าผู้ไทยอีสานนะครับปาเซิร์ล่ำผู้ไทยอีสานนะครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังในณบัดนี้ครับเชิญครับ